สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้จะพาปักหมุดใน Shopee นะคะ เราจะทำทุกอย่างที่มีรายได้ เราจะทำ dropship ทุกอย่าง <laughs> ทำ Shopee ทำง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาปักหมุดนะคะ โอเค กดเข้าไปที่ Shopee อันนี้คือเราต้องสมัครเป็น Affiliate กับ Shopee แล้วนะ จะพาปักหมุดทำยังไงนะคะ เราก็แตะเข้าไปที่ฉัน แล้วก็แตะที่โปรแกรม Affiliate ทีนี้เราก็หาสินค้าที่เราอยากจะปักหมุดนะคะ อันนี้เราจะปักหมุดของ Ensure เนาะ โอเค พอเปิดมาเจอ Ensure แล้วเนี่ย เราก็แตะเข้าไปที่ลูกศรสีส้ม ถ้าเราชอบโปรไหนนะคะ แตะเข้าไปที่ลูกศรสีส้มนะคะ แล้วก็กดคัดลอกนะคะ กดคัดลอกเสร็จแล้วเราก็ออกมา กดคัดลอกกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สีส้ม คัดลอก คัดลอกเสร็จแล้วเราก็กดถอยออกมานะคะ ถอยออกมา ถอยออกมาอีก ให้เจอไลฟ์แล้วก็ and วิดีโอนะคะ แตะเข้าไปค่ะ พอแตะเข้าไปปุ๊บนะคะ มันจะมีรูปคนแล้วก็รูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีกากบาทเป็นเครื่องหมายบวกทางด้านขวามือบนนะคะ แตะเข้าไปเลย จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ โชว์หน้าไหมคะเลยไม่อยากโชว์ เดี๋ยวสลับกล้องก่อน นี่สลับกล้องเรียบร้อย โอเค ทีนี้เราก็อันนี้คือคุณแม่ค้าเนี่ยทำวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แตะเข้าไปด้านข้างๆ ตัวนี้ใช้ iPad ทำเนาะ เพราะว่าตาจะมองไม่ค่อยเห็นละ สว50บวกแล้ว อันนี้คือเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว คุณแม่ค้าก็จะแตะเข้าไปที่วิดีโอที่เตรียมไว้ แล้วก็แตะถัดไป นี่มาแล้วมาแล้ว
ทุกคนคะวันนี้มาชวนเพื่อนๆดื่มนม
อันนี้ก็คือหน้าคุณแม่ค้านะคะ
ดื่มโชว์ก่อน
อันนี้มีเสียงด้วยนะคะ แต่ว่าปรับเสียงลง เราจะเพิ่มเสียงก็ได้ มันจะมีรูปไมค์ด้านล่างนะคะแล้วก็จะเพิ่มตัวอักษรก็ได้
หอมสตรอเบอรี่
แต่ว่า
ทุกสิ่งอย่างที่เอาขึ้นมาคือตัวเองต้องทดลองกินก่อน
ที่คุณแม่ค้าทำมาเนี่ยเพิ่มทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้มุ่งเน้นที่จะเป็นแม่ค้านะคะ
เสร็จแล้วเราก็ ด้านบนนะคะ มันจะมีคำว่าเพิ่มคุณภาพนะคะเราก็แตะเปิด
นี่เลยเพราะว่าไปหาคุณหมออายุเยอะแล้ว 50 บวกบอกเลยนะ
แตะเปิดเปิดการเพิ่มคุณภาพเสร็จแล้วแตะ
วัยทอง ต้องกินเลย
ถัดไป นะคะ ทีนี้มันจะมีคำว่าแตะเพื่อเพิ่มสินค้า เราก็แตะเลย แตะเพื่อเพิ่มสินค้า โอเค เรา กดถูกใจ Ensure Go ไว้แล้วมันเป็นไหนนะ หาก่อน นี่ไงที่เราแตะไปเมื่อกี้ แตะเพิ่มเลยนะคะ เสร็จแล้วแตะคำว่าเสร็จ มันสามารถเพิ่มได้ถึง6ลิงก์เนาะ แล้วก็แตะเพิ่มใหม่ เพราะว่าคุณแม่ค้าแตะมา3ลิงก์ ร้านนี้ชอบขายพวกอาหารบำรุงเนาะ เพราะว่าตัวเองได้ทานจริงอะค่ะ อันไหนที่มันไม่ได้ผลอะเราไม่อยากจะเอามาเสนอนะ เสียตังค์เปล่าๆเนาะ คนซื้อก็เสียตังค์ นี่ แล้วก็แตะเพิ่มเข้าไป มันมีหลายโปรโมชั่นมากเลย แตะปุ๊บนะคะ ทีนี้ด้านบนตรงนี้นะคะ เพิ่มแคปชั่นในวิดีโอของคุณ เราขี้เกียจเขียนเนาะ เราขี้เกียจเขียนเราก็ อ๋อ เราไม่ได้ไปอันนี้มานี่หว่า เดี๋ยวนะ โอเค เรามาต่อนะคะ ตรงที่เพิ่มแคปชั่นนะคะ คุณแม่ค้าก็ไปคัดลอกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ แตะเข้า แตะวางเลย นี่ไง เราขี้เกียจเขียน นี่ไง ตึง ลงมา โอเค ด้านล่าง อันนี้มันจะให้เขียนว่าบันทึกในโทรศัพท์ อ๋อ บันทึกในโทรศัพท์ เราไม่บันทึก เราจะแชร์ไปที่ Instagram แล้วก็กดแชร์ไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กด เดี๋ยวนะ เราก็เช็คดูกันนะ เราใส่แฮชแท็กด้วยเดี๋ยว ใส่แฮชแท็กตรงนี้ ใส่แฮชแท็ก ตึง ใส่แฮชแท็ก พิมพ์คำว่า ensure hashtag นะคะ เพื่อนๆมันจะทำให้ลูกค้าที่เขาค้นหาเราเนี่ย ค้นหาได้ เจอเร็วขึ้นเนาะ ใส่ตัวหนึ่งก็ยังดี แต่ปกติเราต้องใส่ประมาณ5ตัวเนาะ ตืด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 อยู่ไหน ensure อ้าว ไปไหนอ๋อ มันเต็มละ ไม่เป็นไร เขา search ensure มาก็เจอละ โอเค โอเค ตกลง ตกลง เสร็จแล้วเราก็แตะโพสต์นะคะ แตะโพสต์ รอสักครู่ รอสักครู่ ให้มันอัปโหลดก่อน อัปโหลดเร็วมากเลย ถ้าไม่เข้าใจนะคะ ถามด้านล่างได้เลยเนาะ แชร์ไปยัง Instagram แล้วตกลงเราก็กดตกลง อนุญาตให้วาง นี่มาแล้วมาที่ Instagram ก็เอาไปที่ Story เดี๋ยว เอาไปที่ Story เสร็จสิ้น คำบรรยายไม่บรรยายละมีละ โอเค เรียบร้อยแล้ว Story ของคุณ โอ้สาวงามที่ไหนเนี่ย เพื่อนๆใน Story นะคะ โอเค ทีนี้ถ้าเราอยากจะเช็คว่าที่เราแชร์ไปแล้วมันอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็มากดด้านบนของ Shopee นะคะก็มาแตะตรงนี้ตึง นี่ไงลงมาแล้ว นี่เพิ่งลงเมื่อกี้นะคะ นี่ไงเราก็
ทุกคนคะวันนี้มาชวนเพื่อนๆดื่มนม
กดหัวใจให้ตัวเองใครไม่ให้หัวใจเราก็กดของตัวเอง
ดื่มโชว์กัน
โอเค ถ้าชอบนะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็ กดหัวใจ กดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ค้าด้วยนะคะ
หอมสตรอเบอรี่
สวัสดีค่ะ
ทุกสิ่งอย่างที่เอาขึ้นมาคือตัวเองต้อง